ประพันธ์สู้ๆ พลอยช่วยแม่ พลอย เดินเข้าพลอย ติดไว้ เออเยี่ยมมากลูก
ติดไป
ไป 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 เข้าบอลลูก เดิน เดิน ประพันธ์เดิน ประพันธ์เดิน
ดิกเดินดิลูก
ประพันธ์เดิน
มาเดินลูก
เดิน อย่ายอม เดิน
เอ้ย
เทมาบอล โอ้ แค่นั้นเองลูก แค่นั้นเอง พี พี อยู่สนามนี้ลูก พี โอ้ กล้าเล่นลูก กล้าเล่น ปอพันธุ์ลุย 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 ลุย ลุยลูก ลุย ปอพันธุ์ ไปเข้ามาดิ เออ นั่นแหละ เยี่ยมมากพลอย พี สมาธิ พี จะไม่กลัวใคร กิน นั่งลง นั่งลงกิน นั่งลงให้แม่เห็นว่ากิน นั่นแหละ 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 เขาถามว่ากินถั่วไหม กิน
เฮ้ย